สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามากินอาหารทะเลกันนะคะ ซึ่งเป็นอาหารทะเลที่สุราษฎร์ธานีเป็นที่เลื่องชื่อนะคะ ขึ้นชื่อของเขาอยู่แล้วนะคะ อ่าก็คือเมนูแรกนะคะ ก็จะเป็นหอยนางรมสดนะคะ ซึ่งหอยนางรมเนี่ยเขาจะแกะมาให้นะคะ เราจะสั่งเป็นตัวๆนะคะ เขาจะแกะมาให้แล้วก็มีเครื่องมาให้นะคะ ก็เป็น เครื่องสำหรับหอยนางรมนะคะ ก็จะมีตามรูปเลยนะคะ นี่ก็จะมีผักนะคะ แล้วก็ปรุงนะคะ และเมนูต่อไป ก็จะเป็นหมึกสดนึ่งมะนาวนะคะ ซึ่งเป็นหมึกไข่นะคะ รสชาตินะคะ รับรองว่าอร่อยนะคะ เขามีกระเทียมโทน มีผักแล้วก็มีน้ำจิ้มราดมาเลยนะคะ รสชาติก็พอดีพอดิบพอดีค่ะ เมนูต่อไปก็จะเป็นกุ้งมังกรนะคะ กุ้งเผานะคะ อันนี้มันกุ้งนี่เนื้อจะหวานฉ่ำมาก เพราะว่าเขาสดมากนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มมาให้ หัวกุ้งก็มันนะคะ เคี้ยวนี่ โอ้โห เคี้ยวแบบหนึบหวานฉ่ำแล้วก็กรอบในตัวนะคะ แต่ว่ามันจะตัวเล็กไปนิดนึง แค่นั้นนะคะ เพราะว่าวันนี้ไซส์ไม่ใหญ่ อันนี้บริเวณร้านนะคะ ก็จะติดกับแม่น้ำนะคะ ซึ่งเป็นแม่น้ำเล็กๆย่อยออกมาจากแม่น้ำตาปีนะคะ บรรยากาศลมเย็นสบายค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นหอยแครงลวกนะคะ หอยแครงลวก อันนี้ซึ่งสุราษฎร์ธานีเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ เรื่องหอยแครงสด เรื่องรสชาติ เรื่องความสด รับประกันนะคะว่าอร่อยมาก เขาสดจริงๆค่ะ เขามีน้ำจิ้มให้ ส่วนน้ำจิ้มนี้พอดีนะคะ เขาไม่ได้ทำจนเผ็ดมากหรือว่าจืดเกินไปนะคะ เอ่อ รับประกันเดี๋ยวจะเคี้ยวหรือจะกินให้ดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวดูเลยค่ะ นั่นค่ะ อันนี้ อันนี้เขาสดอยู่แล้วนะคะ ร้านอาหารนี้ก็จะอยู่ตรงปากแม่น้ำตาปีนะคะ เป็นร้าน เป็นบอกชื่อก็ได้ค่ะ ร้านลำพูหนึ่งนะคะ บรรยากาศในร้านเย็นสบายนะคะ มีขนมมีไอศครีมบริการแล้วก็อาหารเราก็สั่งเพิ่มได้นะคะ ในราคาที่ไม่แพงนะคะ หอยนางรมของเขาสดมากนะคะ อร่อยนะคะ หวานเนื้อหวานนะคะ เนื้อหวานอร่อยมากเลยค่ะ สดไม่มีกลิ่นคาวนะคะ เพราะเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ หอยนางรม อยากให้ทุกคนมาลองชิมนะคะ อันนี้กุ้งเต้นนะคะ อ่ะ ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษ อันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลา ซึ่งเขาทำออกมา กุ้งของเขาเนี่ย ตัวใหญ่แล้วก็กรอบนะคะ กรอบนะคะ กรอบและสดมากเลย เขาจะมีกระเทียมโทนให้นะคะ ที่นี่ก็จะมีมะระนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าอร่อยแค่ไหน แต่ดิฉันชิมแล้วรับรองเลยค่ะว่าสดอร่อยถูกใจน้ำจิ้มก็พอดีนะคะ เราเราขอเติมได้นะคะ อันนี้ก็คืออร่อยนะคะ ร้านนี้ถือว่าผ่านนะคะ ความอร่อย ความสด แล้วก็ความสะอาดในเรื่องของสถานที่บรรยากาศก็ดีมากค่ะ ลมเย็นสบายตลอด ทั้งที่มันเป็นวันที่อากาศร้อนและก็แดดระอุมากเลยค่ะ อือหือ เห็นไหมคะท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชมลองมาชิมนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ เป็นราคาที่สบายๆมากนะคะ เห็นไหมคะทุกคน อื้อหือ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะว่าอร่อยแค่ไหน ดูตามเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาอร่อยด้วยกันนะคะ มีโอกาสก็แวะมาชิมนะคะ เพราะว่า ถ้าท่านไม่มีโอกาส ท่านก็ค่อยลองหาเวลามาก็แล้วกัน เห็นไหมคะ กุ้งมังกรตัวใหญ่มากเลย อื้อหือ เนื้อมันเนี่ยจะหวานฉ่ำนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะมันกุ้ง มันแบบมันหวาน กรอบหนึบ แล้วก็ความสดของมันนะคะ เป็นรสชาติของกุ้งสดจริงๆนะคะ ทุกคน มันไม่มีกลิ่นฟอร์มาลีนเลยค่ะ มันไม่ใช่เหมือนที่เขาแช่แข็งไปนะคะ อันนี้มันจะสดๆเลย เห็นไหมคะท่านผู้ชม รับประกันความอร่อยอีกเลยค่ะ เมนูนี้ค่ะ ถ้าท่านใด มีเวลาก็ลองแวะมานะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ